ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับกับผมจะมาแนะนำ ขั้นตอนวิธีการใช้งานของเครื่อง BIOAXEL เครื่องนี้นะครับ เครื่อง BIOAXEL นะครับจะใช้ระบบหน้าจอสัมผัสร่วมกับปุ่มนะครับในการควบคุมการทำงานนะครับ โดย ขั้นตอนในการเริ่มทำงานนะครับก็คือ การใส่ password นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็เลือกโหมดที่หน้าจอภาษาไทยนะครับ ก็จะมีระบบควบคุมนะครับที่เป็นฟังก์ชันภาษาไทยมีระบบ ทั้งธรรมดาและอัตโนมัตินะครับ สำหรับ การเริ่มทำงานนะครับก็จะแบ่งเป็นส่วนของการบดย่อยนะครับบริเวณนี้กับการหมักนะครับการหมักเศษอาหารนะครับก่อนที่จะทำการหมักเนี่ยเราก็จะต้องมีการบดย่อยนะครับซึ่งในการบดย่อยเนี่ยเราก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับด้วยการบิดที่ปุ่มหมายเลข3นี้นะครับ ตัวของระบบ บดย่อยนะครับแล้วก็รีดน้ำเนี่ยก็จะทำงานโดยอัตโนมัติทั้งหมดครับต้องใช้เวลาให้เครื่องมันเริ่มสตาร์ทตัวฟันบดสักครู่นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถตักเศษอาหารนะครับ ใส่ลงไปในเครื่องบดได้เลยครับ สำหรับระบบของเรานะครับสามารถใช้กับเศษอาหารที่เป็นลักษณะเป็นน้ำได้ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแกงหรือว่าแกงจืดหรือว่า แกงที่เป็นของเหลวนะครับเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยมีระบบรีดน้ำนะครับเป็นสกรูนะครับแนวเอียง โดยตัวสกรูนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ หลังจากที่รีดน้ำเสร็จแล้วนะครับน้ำเนี่ยก็จะถูกรีดทิ้งออกไปยังถังดักตะกอนนะครับเพื่อปั๊มไปยังถังน้ำหมักชีวภาพและทำการหมักนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเน่าเสียและตัวน้ำหมักเนี่ยครับยังสามารถนำมาเป็นปุ๋ยใช้รดน้ำผักรดน้ำต้นไม้ได้อีกด้วยครับ นอกเหนือจากเศษอาหารแล้วนะครับเครื่อง BioAxel เนี่ยยังสามารถหมักวัสดุจำพวกวัชพืชได้นะครับเช่นผักตบชวาครับแต่ว่าเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของการหมักนะครับเราควรที่จะสับหรือย่อยนะครับผักตบชวาให้มีขนาดเล็กลงหลังจากที่เราบดเศษอาหารนะครับตัวเศษอาหารเนี่ยก็จะถูกดันผ่านตัวของสกรูรีดน้ำนะครับ เข้ามายังในถังหมักนะครับซึ่งเรามาดูกันนะครับว่าเศษอาหารเนี่ยลักษณะของเนื้อนะครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทำการบดนะครับ ครับสำหรับเครื่อง BioAxel ของเรานะครับ ในการหมักเศษอาหารเนี่ยเราจะใช้จุลินทรีย์ชนิดพิเศษ Superbac นะครับใช้ร่วมกับการหมักเศษอาหารนะครับการเตรียม Superbac ครั้งแรกนะครับเราจะ ใช้ Superbac เนี่ยครับเทลงไปในถังหมัก เป็นจำนวน50กิโลกรัมครับและผสมกากน้ำตาลเจือจางนะครับโดยใช้น้ำเปล่าเนี่ยครับ1ลิตรผสมกับกากน้ำตาลประมาณ100มิลลิลิตรนะครับเทผสมหลังจากนั้นครับเปิดเครื่องนะครับในหมวดอัตโนมัตินะครับทิ้งไว้1คืน Superbac ของเราก็จะพร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่จะหมักเศษอาหารได้แล้วครับ ครับและสำหรับการล้างตัว บดนะครับบดย่อยก็คือเราเนี่ยจะแถมเป็นตัวหัวฉีดน้ำนะครับ ให้สำหรับลูกค้านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ล้างนะครับด้วยการเปิด ระบบ Pre-treatment นะครับ เราก็สามารถฉีดล้างครับ สำหรับการนำปุ๋ยออกนะครับหรือว่าการปล่อยสิ่งที่อยู่ในถังหมักนะครับออกหลังจากเราหมักเสร็จแล้วครบหรือครบ24ชั่วโมงนะครับผมเราก็ทำได้ง่ายๆนะครับด้วยการเปิดที่ปุ่มหมายเลข2นี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาเปิดตัวฝา นะครับ จุดที่นำปุ๋ยออกครับ ตัวเครื่องจะค่อยๆนะครับ ดันปุ๋ยนะครับที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยครับ ออกมา ครับสำหรับการติดตั้งและส่งมอบเครื่อง BioAxel นะครับจะประกอบด้วย1เครื่อง BioAxel นะครับขนาด100กิโลกรัมนะครับ โดยภายในประกอบด้วยระบบบดย่อยและระบบหมักครับ2คือ Superbac นะครับจุลินทรีย์ซึ่งเราจะ แถมฟรีสำหรับครั้งแรกนะครับจำนวน50กิโลกรัม3คือตาชั่งดิจิตอลขนาด200กิโลกรัมครับ4คือชุดถังดักตะกอนและ ถังหมักชีวภาพนะครับสำหรับจัดการเรื่องของน้ำทิ้งนะครับจากระบบรวมถึงสายฉีดชำระนะครับพร้อมหัวฉีดสำหรับล้างนะครับ และ5ครับคือชุดอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งจะประกอบด้วยตู้เมนไฟฟ้าภายในจะประกอบด้วยเบรกเกอร์นะครับและ ตัวมิเตอร์สำหรับวัดไฟพร้อมกับติดตั้งระบบสายดินให้ครับ นอกจากนี้เรายังมีการรับประกันตัวเครื่องและระบบเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ โดยเราจะมีเบอร์ฮอตไลน์หรือเบอร์ call center นะครับ ซึ่งสามารถติดต่อได้โดยจะมีทีมช่างนะครับ ที่มีประสบการณ์เข้ามาดำเนินการภายใน 48 ชั่วโมงหลังจาก โทรแจ้งครับ